เพลงปี่ของพระอภัยมณีมีความหมายอย่างไร ทำไมพราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณจึงหลับ แต่นางผีเสื้อสมุทรไม่หลับ วิชาเป่าปี่เป็นวิชาดีของพระอภัยมณี ภายใต้เสียงปี่อันไพเราะ มีหลายสิ่งแฝงอยู่ในนั้น คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเจาะลึกไปถึงเรื่องเสียงปี่ของพระอภัยมณีครับ หลังจากที่พระอภัยมณีและศรีสุวรรณถูกขับออกจากเมือง ทั้งสองก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงชายทะเลแห่งหนึ่ง และในที่แห่งนั้นเองสองพี่น้องแห่งกรุงรัตนา ก็ได้พบกับพราหมณ์สามคนก็คือ พราหมณ์วิเชียร ที่มีวิชาดีก็คือสามารถยิงธนูได้ทีละเจ็ดดอก และก็ยิงได้อย่างแม่นยำนะครับ พราหมณ์โมรา สามารถเอาฟางหญ้ามาผูกเป็นสำเภาแล่นไปในน้ำได้ และพราหมณ์สานนท์ผู้ที่สามารถเรียกลมเรียกฝนได้ดังใจครับ เมื่อพบกันแล้วทั้งห้าคนก็ไถ่ถามกัน แล้วพราหมณ์ทั้งสามคนก็เกิดข้อสงสัยในวิชาปี่ของพระอภัยมณี ทำให้พระอภัยมณีได้เป่าปี่ให้ฟัง และเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่า เพลงปี่ของพระอภัยนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ขอให้ท่านพิจารณาจากบทประพันธ์นี้ครับ ในเพลงปี่ว่าสามพี่พราหมณ์เอ๋ย ยังไม่เคยชมชิดพิษสมัย ถึงร้อยรสบุปผาสุมาลัย จะชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลย พระจันทรจรสว่างกลางพระโยม ไม่เทียบโฉมนางงามเจ้าพราหมณ์เอ๋ย แม้นได้แก้วแล้วจะค่อยประคองเคย ถนอมเชยชมโฉมประโลมลาน นี่แหละครับคือเนื้อหาในเพลงปี่ของพระอภัยมณี คราวนี้เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ผมจะขอถอดความเป็นร้อยแก้วนะครับ ซึ่งเพลงปี่ของพระอภัยมณีที่เป่านั้น มีเนื้อความว่า พี่พราหมณ์ทั้งสามเอ๋ย เรายังไม่เคยได้ชมชิมรสแห่งอิสตรีเลย แต่เขาว่ากันว่า แม้กลิ่นอันหอมหวนของดอกไม้นับร้อยอย่าง ก็ยังไม่ชื่นใจเหมือนกลิ่นหอมของสาวๆ แม้แต่ดวงเดือนอันแจ่มสว่างอยู่กลางฟ้านั่น ก็ไม่อาจเทียบกับความงามของผู้หญิงได้ เจ้าพราหมณ์เอ๋ย แม้นว่าได้นางมากอดสมดังใจแล้ว จะเฝ้าประคับประคองเชยชมประโลมรักมิส่างซา และจากเพลงปี่ของพระอภัยมณีนี้เอง จึงทำให้พราหมณ์ทั้งสามรวมถึงศรีสุวรรณเคลิบเคลิ้ม จนถึงขั้นหลับไปในที่สุด ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเสียงปี่ของพระอภัยมณี จึงเป็นคำพูดได้ เพราะจริงๆแล้วปี่มีแต่เสียงไม่ใช่หรือ เรื่องนี้จากการสืบมาได้ความว่า เพลงปี่ของพระอภัยมณีนั้นไม่ได้เป่าออกมาเป็นคำพูดนะครับ หากแต่เป็นการใช้กระแสเสียงของดนตรีเข้าไปยั่วความรู้สึก ทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ความรู้สึกด้วย และในท้ายที่สุด ก็เป็นผู้ฟังนั่นเองที่เป็นผู้แปลเสียงปี่ออกมาเป็นคำพูดด้วยตนเองครับ ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือ เหตุใดเสียงปี่ของพระอภัยมณี จึงทำให้พราหมณ์ทั้งสามรวมถึงศรีสุวรรณหลับ แต่ไม่ทำให้นางผีเสื้อสมุทรหลับ แถมซ้ำนางมาเห็นพระอภัยมณีแล้วยังเกิดหลงรัก ถึงขั้นกับต้องอุ้มตัวพระอภัยมณีไปอยู่ด้วย เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ด้วยบทประพันธ์ตอนนี้ครับ เจ้าพราหมณ์ฟังวังเวงว้าแว่วเสียง สำเนียงเพียงการะเวกกังวานหวาน หวาดประวัติสตรีฤดีดาน ให้ทราบซ่านเสียวสดับจนหลับไป ศรีสุวรรณนั้นนั่งอยู่ข้างพี่ ฟังเสียงปี่วาบวับก็หลับไหล พระแกล้งเป่าแปลงเพลงวังเวงใจ เป็นความบวงสรวงพระไสยที่เนินทราย บทประพันธ์ตอนนี้ทำให้เราทราบอย่างชัดเจนนะครับว่า หลังจากที่พระอภัยมณีเป่าปี่เป็นเพลงที่ทำให้ทั้งสี่หลับแล้ว พระอภัยมณีก็ได้เป่าแปลงเพลงเป็นอีกเพลงหนึ่ง ซึ่งเพลงหลังนี้เป็นเพลงบวงสรวงพระไสย เพราะว่าตอนนั้นทุกคนนั่งอยู่บริเวณร่มไทรริมหาดทรายชายทะเล ซึ่งเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่า ทำไมนางผีเสื้อสมุทรมาฟังเพลงปี่ของพระอภัยมณีแล้วถึงไม่หลับก็คือ ตอนที่นางได้ฟังเสียงเพลงปี่พระอภัยมณีนั้น น่าจะไม่ใช่ตอนที่เป่าเพลงแรก หากแต่นางได้ฟังตอนที่พระอภัยมณีเป่าเป็นเพลงบวงสรวงพระไสยนั่นเอง ซึ่งเพลงบวงสรวงพระไสยนั้นจะมีเนื้อความว่าอย่างไร สุนทรภู่ท่านก็ไม่ได้ให้รายละเอียดไว้นะครับ สำหรับเหตุผลสนับสนุนที่น่าเชื่อถือได้ว่า นางผีเสื้อสมุทรได้มาฟังเพลงปี่เพลงที่สอง ก็เพราะว่านางยักษ์ผีเสื้อสมุทรนั้นตัวใหญ่มาก และการปรากฏกายของนางนั้นก็ย่อมมาแบบยิ่งใหญ่เช่นกัน ถ้านางปรากฏกายในตอนที่พระอภัยมณีเป่าเพลงแรก ทุกคนรวมถึงพระอภัยมณีเอง ก็คงจะตกใจแตกตื่นกันอย่างแน่นอน ซึ่งก็มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนไม่ตกใจ นั่นก็คือทุกคนได้หลับไปแล้ว อันหมายความว่าเพลงแรกได้จบไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่สามารถสรุปได้ว่า ทำไมนางยักษ์ได้ยินเสียงปี่ของพระอภัยมณีแล้วจึงไม่หลับเหมือนคนอื่นๆครับ เมื่อสักครู่ผมได้บอกไว้ใช่ไหมครับว่า นางผีเสื้อสมุทรนั้นตัวใหญ่มาก ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่านางยักษ์ผีเสื้อสมุทรนั้นจะตัวใหญ่แค่ไหน คลิปหน้าผมมีคำตอบให้ อย่าลืมรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ